เดี๋ยวนะคะอ่ะทุกคนเป็นยืนเป็น
มามา
เชิญครับเชิญเชิญเชิญไปด้วยกันเลยครับ
ยืนเป็น background หน่อย
อยู่เป็น background
ขอบคุณพี่ทอยที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้
นะคะ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูนับนะคะ โอเค
ครับ
มาค่ะหนึ่งสองสาม
ให้พูดว่าอะไร
ให้พูดว่าอะไร เดี๋ยว
พูดว่าอะไรครับ ความรู้สึกที่ได้แชมป์
อ๋อ โอเคเอาใหม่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 
อ๋อ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
สาม
ขอบคุณรายการก่อน
โอเค
สามสี่
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่พวกเราได้ฟอร์มทีมกันเข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เป็นรายการที่โอ้โหแบบทุกคนอยากมากันอย่างยิ่งนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมการกันมา มากเลยกันพอสมควรนะฮะใช้เวลาระยะเวลาสั้นมากนะครับ ก็ทุกคนดีใจฮะที่ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับที่ล้มแชมป์ทีมร้อยร้อยที่เขาเป็นแชมป์มาถึงสามสมัยครับ
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องอะไรที่แบบ จริงๆแทบจะเป็นเรื่องที่เราคาดหมายไว้อยู่แล้วหรือเปล่า แล้วเราเต็มที่มากที่จะมาล้มแชมป์ให้ได้
ครับ คำถามสุดท้าย ปีหน้าวางแผนไว้ยังไงครับ
ก็ต้องจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วครับ
นัดแรกขอเจอลอยลอยๆก่อนเลย
ยอมไม่ได้ครับ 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 ต้องจัดเต็มครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ยินดีด้วยจริงๆพี่เต้อะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วแบบพังงาดเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เลย
ครับ
สนุกมันต้องสนุก
ชอบค่ะว่าไปถึงเรา
ขอบคุณครับ
แน่นอนอยู่แล้วคือแบบว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
นุ้ยนุ้ยเก็บดีๆนะ 25 ล้าน ค่อยๆใช้
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายถ่ายเออถ่าย